โอเค
โอ้ย
ไอเจมส์กาวกับปากกา
ที่รักเอามาด้วย
ไม้บรรทัด
โอ้ my god 3,000 คน สีผมที่เท่าไหร่แล้ว2 เดือน เปลี่ยนมาแล้วประมาณห้าสีใช่ไหม
ใช่เสียง
บ่แม่นมันเฮ็ดตามข่อย
ทองใช่ ทองชมพู
ม่วง
ม่วง
ม่วง สีออกเขียวเทาแล้วก็
สีเก่า เอออันนี้
แล้วก็สีน้ำตาล
น้ำตาลเข้ม
น้ำตาล
ห้าสีอุ๊ย
อุ้ย 2 เดือนห้า
สองสามเดือน
สามเหรอ
อันนี้เดือนสามแล้ว
เนี่ยสีเดียวกันเลย
เออใช่ 3 เดือนห้าสี
no
แล้วผมก็ยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
3 เดือนห้าสีผมก็ยังอยู่ <laughs> 3 เดือนห้าสี
เออ <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบอะ
ฮะ โอ้ย <laughs> อีปอบเว้ย เควิน
เควินขาย
พรุ่งนี้พี่ฮาน่าไปไหนมาวะซ่าน
อืมไปไหนมาพวกเนี้ย อย่าให้มันดับนะเจมส์ถ้าดับแล้วมันเจนี่นะจ๊ะ
สงสารหนังหัวมาก
กระดาษปะมาลายสิ
เป็นแฟนกันเหรอคะ โอ้ยตายกูห้าแตก <laughs> กูอ้วก
ไผ่ค่ะไผ่สามาวากูก็ให้นาเป็นแฟนกัน
อุ้ย
สาวก็หนีกับมันไม่ไงกูหรอกค่ะ
โอ้ย ไม่เอาจ้า
โอ้ย
กินข้าวแซบบอแซบฮะ
เจ็บไหมคะตกลงมาจากฟ้าอุ้ยเขาว่าเธอเป็นนางฟ้าอุ้ยไม่เป็นนกแต่แต่แน่เลย งาม สวัสดีน้องอาอายค่ะ
Hi อ่ะอ่ะ หน้าหักน้ำอ่านนี่ออกมา เขาบอกว่าหน้าหัก
ค่อยอ่านออกก็ค่อยเป็นคนลาวโดย
แล้ว อืม
มาเว้าลาวแน่เพิ่นว่า
เออ
Hi สบายดีทุกคน
สำบายดีเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเรียนวิชาหยัง
วิส <laughs> EDM เหรอ
ออกออก
เวิร์กช็อป
CA
อ๋อ CA เป็น
เวิร์กช็อป
ตัดกระดาษ
ตัดโมง
ให้ขาดเลยชับชับชับ
อยู่ไหนอยู่โรงเรียน
อันนี้ค่อยสิอ่านค่อยจะเอื้อยแฮนนาบ่ยาบ่กลับลาวว่ะ
อยู่โรงเรียนวะ
บุอยากกลับแล้วอ่ะ อยากกลับแต่ว่าเอ้ยเฮียนหนังสือ
เออ
<laughs> ใช่พี่มามอ
สวยไม่ไหวพี่พีทบอก
Hi thank you พี่ ไอแม็กว่า the best
FC ใครอยากให้แฮนน่าทำอะไรเม้นมา
กินอันนี้ขนมอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้จ่ายอย่าไปเปิด
เออวะ
เออ
กินขนมอันนี้
เกินปุยมุย
อืม
เอื้อย เอื้อยเฮียนอยู่ใส่มันบอก
เฮียนยุงเฮียน
อ๋อเฮียเอื้อยเฮียนอยู่ไทยบอก
โหยอ่านโลโก้เสือกับฮูตี้อยู่เฮียนแซม
เอาบ่มี อยากให้เอื้อยกลับลาวเดอ๋อแน่
กับลาวเน่ น้องใจายค่าเครื่องบินให้เลยบอก
เออ
แล้วเขาโอนเงินสมทบทุนมาให้
อุ้ยสวยขึ้นทุกวันเลยพี่เจมส์
ไม่ใช่
ว้า
<laughs>
โอ้ยตาย
ขอดูเลยพี่เจมส์หน่อยครับว่า
ให้ from this
คนสวยทำอะไรก็สวย จริง
จริงค่ะ
แฮนอายภาษา
ฮันนี่เรียนปีไหนปีสอง ตัดผมเหรอใช่ค่ะ
ตัดปลายอ่อย
ตัดปลายออกปกติมันทอนนี้ตัดปลายออก
โอ้เยอะอยู่นะ
คงกูเนี่ย
มันเสียมา
<laughs>
ว้าย
ยูโร
พลฐานวิชากรเรา
โดดเฮียนมาเบิ่ง อู้บดีเด้อ
น้องคอยสิบอกครูมูเจ้า
อืม
เอฟตีพี่แฮน
เอฟตี
เอฟตีป่ะล่ะ
ตีแล้ว
อีหยังเนาะ ห้ามนะ เดี๋ยวหลุด <laughs> กำลังอ่านอยู่
ไม่เหมือนมันรู้อ่ะอีน่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้องเออร์วิน
อันนี้เป็นไงเฮียนอยู่
เอาไหมเอาไหม
เฮียน บอแมน
เฮียนอยู่เห็นเอื้อยไลท์กลับมาเบิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ไปเฮียนต่อน้อง
เนาะ
อยู่เหมือนแฮนน่าที่อยู่ในรายการ4EVE ก็
อ้าว
เอ้า
เจ้ามาเบิ่งไลฟ์เพิ่นโดนปานนี้เพิ่นเจ้าบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผเนาะโอ้
เอ้ยน่าว่าภาษาญี่ปุ่นแนม คนนี้จิว่า
มาชอบกันเซ
ผู้ที่อยู่
เก่งกว่า
อันนี้มูหมดเลยมูอยู่นี่
เก่ง
บ่แม่นครับผมเป็นผู้บ่าวแฮนนา
หมดเลย
เอ้ย
อุ้ยกูฮักแตกอะ
บ่แม่น
แฮนน่าเฮียนอีเวนต์ว่ะโดย
ไผถาม
มุกับเจ้าถามโอ้ยตายละ
บ่แม่น
แฮนน่าเรียนอะไร
ที่หนังสือ
อืม
บัก
ปัง
เฮียนไปนำเบิงไล่ไปนำแต่ บ่ได้ฟังอาจารย์อ้าวเอ้ยปิดไลฟ์แท้
อ้าว เอออยู่มาไลฟ์ตอนเขาเรียนกันพอดีให้บ่ายสอง
อืม
อีก8 นาที ถ้าเพื่อนเข้ามาไอจะปิดไลฟ์
แฮนนาแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าคนสวย
อื
No
No
ม
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าแอนนา คณิกา
พี่แฮนนาพูดภาษาลาวเก่งจังค่ะ
พูดภาษาลาว ก็เป็นคนลาวเป็นคนลาว ไม่
กูยังชอบแฟนคลับเลยอ่ะ
ก็มูกูเป็นคนลาว
ภาษารวมมิตรคือภาษาอะไรอ่ะ
ก็พูดทางอังกฤษไทยลาว
เออก็พูดทุก
อ๋อ
ตายด้วยแต่ว่า
ภาษา อยู่พูดเอออยู่พูดใต้ดิ
ไอ้พูดไม่เป็น
วัดดีครับ
หวัดดีครับ
เออไม่ต้องสวัสดีครับ
ทำไรทำไร
ทำไรทำไร
กินข้าวแล้วไหม
กินข้าวแล้วไหม
เออ
อุ๊ยเกินปุยมุ้ย
เออ
ฮันแน่ ฮันแน่
เอาเงียบ
ความงามที่แท้จริง
ว้า
ไห น
เอาเจ้ามาสอนคอยเต้นเพลงนี้
เพลงอย่าง
ภูมิใจที่เกิดเป็นคนลาว
ตื้อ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 ไม่มันเต้นแบบนี้ก่อนตื้อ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 ซาเทามาหาแพงกันเอาไว้ที่อยู่ที่ใดก็คนลาว ดื้อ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 อาลีอยู่ใส่ก็มีแต่ไม่ดีทำได้ไม่ได้แต่ไม่ได้
ฟิลแฟนเวอร์
แต่มันไว้
แฟนเวอร์
กูยังชอบเลยอะ
โอ้ยตายยาหาเห็ดเด้อ <laughs> โบเมน เพื่อนค่ะสาวกว่าฮะอีก
จริง
วันนี้คนบุษกรสวยมากใครคือบุษกร
บอกกรุงเทพมีที่ลาวด้วยครับโอ้ยตายแล้ว
อืม ว่าแต่แล
โบ้ฮู้ว่ามีใส่ไหม
ว มีเหรอไม่ม
แล้วคันบ่มีค่อยสิเฮียนได้จังใดนี่ข้อยก็อยู่ลาวนี่
ี
โดย มาอยู่นครหลวงเดี๋ยวนี้
แมนข่อยคนนครหลวงเจ้าหันคนอย่าง
ข้อยคนนครหลวง
บอ ข่อยคนบริคำไซเจ้าหันคนอย่าง
ข้อยคนนครหลวง
อ๋อเป็นคนในเมืองบอ
แต่กำเนิดแม่นแล้ว
ข่อยเป็นคนบริคำไซ
อีบ่ค่อยบ่รู้จักดอก
อ้าว
รู้จักบริคำไซ
พี่น่าเป็นนักดำน้ำ
จำน้ำละ
ดำเก่งจริง
อ๋อแบบดำไอ้นี่ไงร้องเพลงไงวะ
ดำเก่งจริงตอนไปเรือนี่
แซ่บอกกินอย่างกินขนม
คันอยากให้รู้ว่าขนมอย่างก็ให้เขาจ่ายก่อน
เออสปอนเซอร์ก็ต้องเข้าแล้วแหละ
พี่แบงค์นักบอลเข้ามาดูด้วยสวัสดีค่ะพี่แบงค์
Who's that?
แต่เขาว่าเป็นนักบอล
เฮ้ยโอ้ผมอยากเล่นบอลเหมือนกันเลยครับพี่
วัยรุ่นเตะบอลครับ
เออ
เออ
แต่ว่า
โอ้โหอาจารย์
โอ้คุยโทรศัพท์ดังแห้งมาเด้อ
อีนางแพท
นครหลวงคนติดโควิดหลายโอ้กรุงเทพก็คือกัน
เออ
<laughs> ติดหลายเบิร์ดรักษาสุขภาพทุกคน
อ๋อก็คือไม่ให้เน็ตหลุดโดยการที่มึงเปิด
เอ้ยกับหากันรอด
story IG ค้างไว้
อุ้ยกูลืมปิดเลื่อนเลื่อนปิดดีเนาะ
แล้วมันก็ run แล้วมันก็ run ไปเลยเนี่ยนะ
แบตกูจะหมดแล้วมั้ง
ขนมยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดค่ะเหลืออีกประมาณ 10
ถ้าคอยกินน้ำแน่
โอ้ย
กินแต่ผู้เดียว
เอาโตก็มีอยู่แล้วบ่กินว่ามันญาติหมู่กิน
แมนเตะบอลครับ
อายอายค่ะสาว
ไฮ
หาย
ไฮ
ไฮ
หาย
ไฮอีโอมอีโอม
เธอบ่ฮู้ ซุมเจ้า คนบ่มีหยังเห็น หมู่มาละ
ยังอาจารย์
โมเมนหมู มึงง่วงไปเบิ่งก่อน กี่โมงละ
อีก4 นาทีค่ะ
อีก4 นาทีจะเริ่มเรียน
อีก 4 นาทีครึ่งค่ะ
บอฟิลเตอร์ออกสุยาเฮ็ดฟิลเตอร์กูออกเด้อ เว้ยเขาบอกว่าคำหยาบ
โอเคโอเค
ไอปิดจริงนะ
เพื่อนว่าเป็นไผ่เข้ามาพี่แบงค์สุพนัท
สวัสดีค่ะพี่แบงค์สุพนัท อ๋อ ให้น่ากินอย่าง ยังไงไม่ให้ติดฟัน
กินยังไงไม่ให้ติดฟัน
ไม่รู้อะ
มันก็ต้องติดอยู่เพื่อนมาแล้ว
บ๊ายบายทุกคน
ติดอยู่ข้างใน
เพื่อนมาละ
เออมึงมา